ต่อให้ใส่หน้ากากป้องกันโควิดมาขึ้นเวทีนะคะ แต่ว่าแฟนคลับเนี่ยรู้เลยว่านี่คือแชมป์ชนาธิปนักแสดงหนุ่มที่โด่งดังจากละครเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ถ้าบอกว่าหนุ่มแชมป์คือคนเดียวกันกับผีพี่นาคในหนังไทยไตรภาคเรื่องพี่นาคสาม หลายคนก็อ้าวใช่เหรอคนนี้จริงๆเหรอ เพราะในหนังค่ะถูกจับแต่งเอฟเฟกต์ทั้งตัวจนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมแม้จะมีทั้งคนที่จำได้กับจำไม่ได้ในหนังเจ้าตัวบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะพอหนังเสร็จได้เข้าฉายก็ถือว่าคุ้มแหละที่รอมานานข้ามปี แถมเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังหนึ่งในสองเรื่องที่ค่ายหนังดัง Five Star ผลิตออกฉายในปีนี้ เพราะติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
ก็แต่งก่อนถ่ายประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับ แล้วก็ล้างประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงหลังถ่ายเสร็จครับ ใช่ครับผม เยอะขนาดนั้นเลยใช่ เพราะว่ามันมันศีรษะยันเท้าเลยครับ อุปสรรคก็มีแพ้บ้างครับ มีแพ้บ้าง แล้วก็ด้วยความที่ผมเป็นคนออกกำลังกายเยอะ ผมเป็นคนที่เหงื่อเยอะประมาณนี้ครับ ก็เลยทำให้กาวหลุดค่อนข้างบ่อย ก็ต้องเติมไปเรื่อยๆ พอเติมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็แน่นขึ้นเรื่อยๆ แต่พอล้างก็ยางล้างยากขึ้น
แม้จะเจอปัญหาจากโควิดในแง่การถ่ายทำจนทำให้หลายโปรเจกต์ต้องพับไป แต่ยังโชคดีค่ะที่หนังของค่ายดังส่วนใหญ่เนี่ยเป็นระบบ presale นะคะ หรือว่าขายไอเดียก่อนสร้างก็เลยมีตลาดรองรับอยู่แล้ว อย่างพี่นาคสามนะคะ ใช้ระบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็เข้าฉายในไทยพร้อมกับเพื่อนบ้านอย่างที่ลาว
ไปหาข้อมูลกับเพื่อนอยู่ครับเรื่องประเพณีงานบวชนาค
แล้วก็จะเดินทางฉายตลอดทั้งปีใน
แถวแถว
สิบประเทศเอเชีย
วัดริมน้ำโขงนะครับ
ส่วนงานสร้างคอนเทนต์อื่นของค่ายค่ะ
แล้ววัดนั้นอ่ะ เขาให้
ปีนี้ยังยึดแนวทางเดิมก็คือแตกประเด็นจากหนังดังมาเป็นซีรีส์
พ่อนาคอ่ะ ใส่กำไลที่ข้อเท้าเหมือนของวัดเราเลยครับ
เพราะว่าทำแบบนี้มันทำการตลาดง่ายค่ะ
คือ awareness หรือแบบคนดูต้องรู้จักมันพอสมควรระดับหนึ่ง มันมี fan base อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการทำซีรีส์ต่อยอดอะไม่ว่าจะเป็นการทำงานของทีมงานเอง หรือว่านักแสดงเอง หรือว่าแฟนคลับที่ที่เคยดูเวอร์ชันภาพยนตร์อยู่แล้วอะค่ะ มันมันเรตติ้งดีมาก แล้วก็มันเป็นที่รู้จัก แล้วก็อาจจะขายโฆษณาง่ายมั้งคะประมาณเนี้ย
แม้ผลงานใหม่ยังผลิตได้ยาก แต่กลายเป็นว่าหนังเก่าขึ้นหิ้งในอดีตของค่ายค่ะ ที่ถูกนำมา remaster ใหม่ให้คมชัด ไปเข้าตาสตรีมมิ่งเจ้าดังค่ะ จนถูกจัด list โปรแกรมฉาย โดยจะเป็นการทดลองตลาดเฉพาะในไทยก่อนเท่านั้นนะคะ แต่ถ้า feedback ดีเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ฉายทั่วโลกเลย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็สะท้อนถึงความต้องการคอนเทนต์จำนวนมากในสื่อสตรีมมิ่งค่ะ